สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนเรื่องอักษรสูงกันนะคะ อักษรสูงมีพยัญชนะทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ดังนี้ค่ะ ผอผึ้ง ฝอฝา ฐอฐาน ทอถุง ขอไข่ ขอขวด สอเสือ สอศาลา สอฤษี หอหีบ และชอชิงค่ะ โดยจะมีวิธีการท่องดังต่อไปนี้ค่ะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน เอาละค่ะ เรามาลองดูวิธีการท่องชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ อักษรสูงมีพยัญชนะทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว โดยแต่ละคำที่เราท่องจะประกอบไปด้วยพยัญชนะดังต่อไปนี้ค่ะ คำว่าผีคือผอผึ้ง คำว่าฝากคือฝอฝา คำว่าถุงคือถอฐานและถอถุง คำว่าข้าวคือขอไข่และขอขวด คำว่าสารคือสอเสือ สอศาลา และสอฤษี คำว่าให้คือหอหีบ และคำว่าฉันคือชอชิงค่ะ เราจึงท่องได้ว่า ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน เด็กๆเรามาลองท่องกันดูนะคะ เริ่มเลยค่ะเก่งมากค่ะ ท่องได้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังท่องไม่ได้ ลองไปฝึกท่องกันที่บ้านดูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจำได้เองค่ะ ต่อไปให้เด็กๆลองคิดคำที่อยู่ในอักษรสูงกันนะคะ ลองมาช่วยกันคิดเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆเติมคำลงในตารางครบทุกช่องหรือยังคะ ถ้าครบแล้ว เดี๋ยวเรามาลองทำ mind map หรือแผนผังความคิดกันนะคะ โดยเด็กๆสามารถนำคำที่ได้จากในตารางมาเขียนเป็นแผนผังความคิด และนี่คือตัวอย่างที่คุณครูเขียนให้ดูนะคะ เด็กๆสามารถเขียนได้จำนวนไม่จำกัด คิดได้มากเท่าไหร่ก็เขียนไปจำนวนเท่านั้นนะคะ ลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบข้อความดีๆ ความรู้ดีๆ จากคุณครูได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ